สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำการเปิดซีรีส์ซีรีส์ใหม่ที่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือซีรีส์ของ Sbr EX พอดีผมยังทำไอ้ด่าน EX Sbr แบบเวอร์ชันสี่ไม่เสร็จเลย มีเวอร์ชัน แคท มาใหม่อีกแล้วนะครับ อืม ก็จะเริ่มจากเวอร์ชัน แคท ของด่านนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือด่านของ แคท ShadowDragonSaga นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็เป็น แคท ที่ตัวละครมีน้อยมากๆเลย แต่ว่ามันสามารถผ่านได้ง่ายอยู่ ผมว่านะด่านนี้มันค่อนข้างจะผ่านได้ง่ายระดับหนึ่ง ถ้าคุณทีม full พอนะครับ มันจะสบายมากๆนะฮะ ก็จะมาทำเป็นคลิปแนะนำเทคนิคต่างๆในการเล่นนะครับ ตรงไหนสำคัญ ควรจัดทีมยังไง มีวิธีแนวเล่นยังไงบ้างนะครับ ควรทำอะไรก่อนดี ก็จะมาทำการแนะนำว่าคุณต้องทำยังไงนะครับ จากประสบการณ์ของผมเองที่เล่นเกมนี้มาเป็นจำนวน สาม ปีด้วยกันเนี่ย จะมาแนะนำทุกอย่างให้เข้าใจในแบบสไตล์ของผมแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นของการจัดทีมเนี่ย เรื่องของการจัดทีมเนี่ย แน่นอนว่าตัวละครในทีมมันมีน้อยนะครับ งั้นคือการจัดทีมเนี่ยมันก็จะหน้าตาซ้ำๆกันอยู่แล้ว พวกตัวละครลูกทีมนะครับ แต่ว่าตัวละครผู้นำทีมเนี่ย หลักๆเลยนะ ตัวละครของผู้นำของของทีมนี่เนี่ย ต้องเป็นตัวละครของพวก Gogeta สี่นะครับ Gogeta สี่สีม่วงสามารถเอามานำได้แล้วก็ดีด้วยนะครับ ถ้าใครมี Gogeta สี่สีม่วงนะ เอามานำเลย และตัวมันเองมันก็เก่งมากๆเช่นกันนะครับ เป็น the แบกในด่านนี้เลยนะ ทั้งโจมตีแรง ทั้งเคาน์เตอร์ ทั้ง debuff เอ ที เค ศัตรู คือดีหมดเลยนะครับ skill ของ Gogeta สี่สีม่วงนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีผู้นำของ Gogeta สี่เนี่ย สามารถใช้เป็นโนวาเชลอนของผมได้นะ อันนี้มันนำได้ มันนำคีบวกสี่แล้วก็บวกทุกอย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สามารถนำได้ หรือถ้าใครไม่ได้มีโนวาเชลอนก็สามารถใช้ผู้นำของโอเมก้าเชลอนสีเหลืองได้ตรงนี้ แต่ว่ามันจะเก่าหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าเล่นได้แหละ เพราะว่ามัน passive มันดูดีอยู่นะ ในด่านนี้นะครับ เพราะมันสามารถ debuff เอ ที เค Defense ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆนี่คือมาเล่นได้นะ ถึงตัวมันจะยุคเก่าก็เถอะนะครับ ทั้งโอเมก้าเหลืองแล้วก็ Gogeta เขียวเลยนะ Gogeta ซูเปอร์ไซยาสี่สีเขียวก็เล่นได้นะ ผมเอาไปเล่นเลยนะ เพราะว่ามันสามารถ passive มันเนี่ย มันเหมือนกับโอเมก้าเชลอนสีเหลืองเลย ก็คือมันสามารถ debuff เอ ที เค Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ซึ่งตรงเนี้ย ตรงการ debuff ตรงเนี้ยเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ช่วยได้เยอะในด่านนี้นะ เพราะว่าอยากให้รู้กันนะครับว่าด่าน Sbr เนี่ยศัตรูไม่ได้การสถานะนะครับ ดังนั้นคือการหักลบ เอ ที เค Defense สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เออ แบบลองคิดสภาพเลยโผล่มาสองตัวเนี่ย ทั้งโอเมก้าแล้วก็ Gogeta สี่เนี่ย โผล่มาก็เท่ากับว่าเธอนั้นนี่คือศัตรูโดนหักลบ เอ ที เค Defense ไปแล้วประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย แต่ผมจะขอใช้เป็นโนวาเชลอนละกัน เพราะว่าโนวานี่คือมันสามารถ seal แม้ตายได้ไง แล้วก็ support defense ให้กับฝ่ายตัวดีได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยหยิบโนวาเล่นมากกว่า จริงๆผู้นำของทีมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันมีของนั่นด้วยนะฮะ ตัวของเชลลอน ไอ้เจ้ามังกรผู้หญิงอ่ะ ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะ เป็นมังกรแห่งมหาสมุทรหรือเปล่า ไม่รู้นะ ก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่เป็นตัวผู้หญิงตัวนี้นะ อันเนี้ยสามารถเอามาใช้งานได้เลยนะครับ เอามานำได้ด้วย แล้วก็ passive ของคุณเธอเนี่ย passive ของเจ๊เนี่ยมันถือว่าดีมากๆไอ้ด่าน Sbr นะ passive มันดูดีมาก อันเนี้ยคือถ้าใครมีก็สามารถ เอามาเล่นเลยนะครับ คือยังไงก็คุ้มดีมากๆตรงนี้ แต่ผมไม่มีก็เลยต้องต้องทำใจไปนะครับ เพราะไม่มีก็คือไม่มีนะ ก็ไปลุยได้ครับ ทีมก็คือทีมประมาณนี้นะฮะ โดยทีมของเรานะจะหน้าตาแบบนี้นะครับ หลักๆคือร่างไซยะสี่หมดเลยนะครับ ตัวละครสาย damage นี่คือ แบ่งๆกันทั้งทีมเลยนะ เพราะว่าตัวละครในทีมนี้คือมันตีแรงระดับแบบ พอๆกันเลยอะ่ะ ผมว่าหนักสุดจะเป็นของพวกสี่ปีกับ Gogeta สี่สีม่วง อันนี้คือ number one กับ number two และของเรื่อง damage นะครับ Gogeta เพื่อนนี่คือ the แบกเรื่อง damage เลย แล้วก็เรื่องของหลายๆเรื่องด้วย ทั้งเรื่องการแทงการ การลุยเดี่ยวคือแม่งสุดจัดในทีมนี้แล้วตัวนี้คือมันแบกได้เลยนะครับ ทั้ง active แล้วก็ตัวมันเองนี่คือเก่งมากๆนะครับผมนะก็แนะนำว่าหาเพื่อนนี่คือยิ่งอัพลิงเยอะยิ่งอัพเบิลนำนี่ยิ่งดี ยิ่งบททางเยอะก็ยิ่งดีด้วยนะครับ พยายามหาเพื่อนเทพๆไว้ก่อนเลย แบบเนี้ยเทพมากๆนะครับ ก็มาได้เวลาฮะ นะอย่างที่เห็นนะครับเปิดมา turn แรกนะครับเจอเป็นแก๊งมังกรทั้งสี่ตัวนะครับมังกรหน้าโง่นั่นเองไม่สมเป็นมังกรเลยเกิดมาไม่น่าเป็นมังกรเท่าไหร่หน้าแม่งน่ากลัวมาก <laughs> เหมือนลูกกระจอกเลยฮะโอเค มา อันนี้เรามีโอเมก้าอยู่นะครับโอเมก้ามันหักลบ เอ ที เค ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่แค่นี้ยังไม่พอในการแท้งนะครับผมจะใช้ไอเทมของนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ไอเทมของหนูไปก่อนไอเทมเมาส์นี่คือเป็นการหักลบ เอ ที เค Defense ศัตรูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ไปเลยนะครับ นี่เป็นการ debuff เพิ่มไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คือศัตรูมันติด debuff ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็คือมันตีใส่เราไม่ค่อยเข้าแหละก็สบายใจได้นะฮะเราจะทำการตีใส่ ตัวสีม่วงก่อนแล้วกันนะครับ จัดการไอ้เจ้ามังกรม่วงไปก่อนเพราะว่าสีเขียวเราเยอะเหมือนกันนะ ใส่เข้าไปฮะ แบบนี้ครับผมโอเค สบายใจได้นะ turn นี้นะครับเพราะเราใช้เทมไปแล้วนะครับ แนะนำมันก่อนจะเริ่มทำการโจมตีเนี่ยเราควรจะเช็คไปก่อนว่าเราใช้เทมไปหรือยัง คือก่อนจะทำการโจมตีอ่ะควรเช็คก่อนว่า turn เนี่ยเราโอเคไหมเราจัดตำแหน่งโอเคไหมเรากะจังหวะถูกหรือเปล่าแล้วค่อยทำการโจมตีนะครับแนะนำอย่างยิ่งเลยไม่งั้นนี่คือบางทีมันจะมันจะพลาดเอาได้นะฮะ พยายามเช็คก่อนว่าเรากดไอเทมไปหรือยังแล้วก็แนะนำอีกหนึ่งอย่างนะครับเปิดมา turn แรกนะครับควรจะใช้ไอเทมป้องกันไปก่อนนะครับไม่งั้นนี่คือมีสิทธิ์ตายได้ ในการเปิด turn มา turn แรกเลยนะครับตีไม่เข้านะฮะสบายมากเลยเมื่อกี้ คือตีนี่มาตายมาแค่แบบหลัก สองหมื่นแปดพัน อ่ะโคตรเบาอ่ะ ปกติคือด่าน อี เอ็กซ์ นี่คือมันตีแม่ตายมาหลักแสนขึ้นทั้งนั้นนะ เอาละมึงเอ้ยสบายครับ สีเหลืองใส่เข้ามาใส่สีแดงไม่เข้าหรอกนี่ไงเข้าแค่หลักเก้าอ่ะ <laughs> คิดดูดิ คือโอเมก้าแม่งโหดมากครับทั้ง defense เยอะแล้วก็ passive มันก็โกงมากเช่นกันโอเคมาครับ turn นี้นะครับ เรามี double Gogeta ซูเปอร์ไซยาสี่ ทั้งตัวใหม่และก็ตัวเก่าในเวลาเดียวกัน แล้วก็มี support ระหว่างกลางเป็นของโนวานะถือว่าเป็น turn ที่ดีนะเพราะว่า support ก็มีตัวใส่ tank กับ damage ก็มีนะฮะโอเคดีมากก็ สบายใจได้เพราะว่า turn นี้คือเรามี ผลจาก item มาอยู่นะครับไม่ต้องห่วงเนี่ยเราไหวอยู่ฮะจัดการเจ้าตัวม่วงไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ใส่เข้าไปครับ อืมผมจะทำการซิลใส่เจ้าตัวเขียวไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ากลัวว่าไอตัวเขียวมังกรเนี่ยมันจะมาทำการไม้ตายใส่ Gogeta เขียวนะแล้วก็ให้ Gogeta เขียวไปย้ำใส่สีม่วงเผื่อไม่ตาย นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ข้อดีของทีมนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นทีมแห่งไซย่าสี่เนาะไซย่าสี่แม่งโคตรเยอะเลยคือทีมไซย่าสี่อ่ะเสน่ห์หลักของมันก็คือมันสามารถเคาน์เตอร์ไม้ตายและสวนกลับได้อันนี้คือเสน่ห์หลักสำคัญของมันเลยซึ่ง เป็นสิ่งที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับเวลามันเคาน์เตอร์นะฮะมันก็คือจุดแข็งมันก็จุดอ่อนในเวลาเดียวกันน่ะ เพราะถ้าเกิดมันไม่หลบเนี่ยมันจะอันตรายมากๆนะมันจะโดนมาโคตรหนักเลยเพราะมันบางไอ้พวกร่างไซย่าสี่นะ ยกเว้น Gogeta ซูเปอร์ไซย่าสี่ Gogeta ไซย่าสี่นี่คือมันคนละชั้นกันนะครับมันมีความถึกระดับหนึ่งเลยนะ defense แสนกว่าๆเลยฮะถือว่าดูดีมากๆเอาละเท่าไหร่เนี่ย เก้าหมื่นสี่พัน โอเคสบายอยู่ฮะ ไม่รุนแรงเท่าไหร่ แล้วก็ให้ Gogeta เขียวตามแผนนะครับจัดการตัวม่วงให้มันตายไปเลยนะฮะ นี่เห็นไหมถ้าเราไม่ย้ำมันก็ไม่ตายนะอันเนี้ยตายซะเรียบร้อย ตายเปล่าวะเออโอเคตาย <laughs> นึกว่าไม่ตายซะแล้ว มาครับ turn นี้นะครับ turn นี้คือเราไม่ได้มีตัวละครสาย debuff เลยนะก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับดังนั้นนะครับก่อนอื่นเลยนะ ใช้ item ไปก่อนแล้วกันไม่งั้นนี่คือเสี่ยงตายได้ก็ เป็นของวิสแล้วกันนะครับ item วิสนี่คือเป็น item ที่ดีมากๆนะเป็น item สายป้องกันนะครับที่สามารถแทงได้แบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเป็นเวลาสอง turn นะครับเป็น item ที่โคตรจะแบบโคตรจะดีเลยฮะนะ ของใช้ประจำของใช้ประจำด่าน Sbr นะฮะ turn นี้คือเบต้าจะถึกกว่าโกคูไซยาสี่ แอล อาร์ ในตอนแรกนะแต่เอาจริงคือโกคูมันถึกกว่าไงแต่ต้องไล่มันตายไปก่อน ดังนั้นคือควรจะให้เบต้าไปแทงช่องแรกแล้วกันอย่างนี้นะครับผมจัดการใส่เจ้ามังกรฟ้าก่อนแล้วกันนะคิดว่าจะทำได้อยู่ครับ เพราะว่า turn นี้คือเรา full damage มากๆ turn นี้คือตัวละครซูเปอร์ไซยาสี่นี่คือมากันสามตัวเลยไงยังไงก็คือน่าจะสามารถ จัดการเจ้ามังกรฟ้าได้ตายทันทีนะครับภายใน turn นี้นะ เอาละมึงเอ้ยหลบไหม ฮะ ร่างไซยาสี่ต้องหลบให้ดูหนึ่งครั้งโอเคนี่แหละดี นี่มันยังไม่ได้ อี ซี เอ นะครับ อย่าลืมเรามีนัดกัน อี ซี เอ นะ เจ้าเบจิต้าสี่สีฟ้ากับโกคูสี่สีแดงเนี่ย มี อี ซี เอ วันที่ สิบสอง มั้ง สิบสอง สิบสาม วะ จำไม่ได้แล้ว ประมาณวันที่ สิบ ต้นๆแหละครับ ติดเบิ้ลดีมากนะครับ ทุกการโจมตีติดเบิ้ลกับการโจมตี critical ในด่าน Sbr เนี่ยสำคัญหมดนะ ถือว่ามันคือกำไรของเรานะครับ จะเบิ้ลแบบไหนก็ได้ เบิ้ลธรรมดา เบิ้ลไม้ตายคือกำไรหมดนะฮะ เป็นการเสริมสร้าง damage ให้ไกลขึ้นกว่าเดิมอีก ก็ถือว่าทำให้เราเนี่ยจบเกมได้ไวขึ้นนะครับ โอเค จะตายไหมเนี่ยไอ้มังกรฟ้าเนี่ย น่าจะมีลุ้นอยู่ให้ตายนะเนี่ย ตายปะวะ สีเขียวตีเข้าไป critical เหมือนจะตายตายครับ นี่เรา one turn kill บอกเลย สุดยอด แล้วก็นี่ครับ เมื่อทำการกด Active Gogeta สี่เนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆ เพราะว่า Active Gogeta สี่เนี่ยมันเป็นการ debuff เอ ที เค Defense ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้ว turn นี้คือมีโอเมก้าได้ไง โอเมก้าก็ debuff ไปอีก เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วนี่คือ turn นี้คือศัตรูมันตีเราแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันโดน debuff ทั้งหมดอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองคิดสภาพดูดิ โคตรโกงเลย <laughs> บอกแล้วทีนี้แม่งโกงจริง เออ เล่นง่ายอยู่ฮะ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ อือฮึ ทีนี้คือ item มันต้องใช้ก็ได้นะ อย่างที่บอกไปคือมันโดน debuff แบบมหาศาลมากๆแล้วอะ เห็นไหม ตีไม่เข้าแล้วนะครับ สบายมาก โคตรชิลเลย นะ แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะครับ เงื่อนไขในการใช้ Active Gogeta สี่ ก็คือต้องโดนโจมตีไปก่อน สี่ ครั้ง ถึงสามารถใช้งานได้ ดังนั้นคือเปิดมา turn แรกอะ เวลาเจอเวลาเจอหน้า Gogeta ไซยาสี่เนี่ย ก็แนะนำให้มันไปแท้งแบบบ่อยๆเลยนะ เออ นะครับ ตีไปสี่ล้านโคตรแรง ดูดิ โคตรโกงอะ อย่างเฟี้ยวฮะ โหดมาก แต่ไม่ตาย เหลือทำไมอยู่จึงหนึ่งแม่ง <laughs> นะ ตามนั้นนะครับ คือเวลาเปิดมาเจอหน้า Gogeta สีม่วงเนี่ย พยายามให้มันไป stack stack การรับโจมตีมาก่อนนะฮะ คือพยายามให้ไปโดนโจมตีมาก่อน ขั้นต่ำคือสี่ครั้งอ่ะ จะได้สามารถกด Active ภายใน turn หน้าได้ Active Goku สี่ก็ใช้ไปเลยฮะ เพราะมันก็คือแบบเป็นการใช้ฟรีๆก็ใช้ไปเลยครับ ยังไงก็คือคุ้มอยู่แล้วนะฮะ ใส่เข้าไปเผื่อลุ้น critical เอา นะ เพราะว่าบอสเป็นสีเขียวตัวนี้นะครับ เราเป็นสีฟ้าตีไม่เข้า แต่ก็ถือว่าระดับหนึ่งห้าแสนก็เอาอยู่วะ item หมดไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้คือมันโดน debuff ไปอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอสตีมาแค่สองที แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงตายอยู่ฮะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ผม ผมว่าผมไม่น่าตายหรอก อาจจะแค่เกือบตายแต่ไม่น่าตายครับ ตรงนี้ ได้อยู่ฮะ เราจะทำการแบบนี้ฮะ ผมจะขอไม่ใช้ item แล้วกันนะฮะ เราน่าจะรอดได้อยู่แต่เราอาจจะเกือบตายตรงนี้นะ ไหวแหละ เชื่อผมดิ ไหวอยู่ ตีเข้ามาหลัก เก้าหมื่น โอ้โห เก้าหมื่น กับหลักแสนเลยทีเดียว นะครับ ตรงนี้คือมีความเสี่ยงสูงแล้ว ถ้าเกิดว่าบอสมันไม่ตายใส่ แอล อาร์ สี่ปีแล้วเราไม่หลบเนี่ยเราตายได้ฮะ แต่ไม่แน่เราสามารถฆ่ามันตายก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเรา critical บ่อยๆ หรือไม่ ถ้าสี่ปี critical นี่เราชนะได้นะ เอาไง critical ไหมฮะ เอาละวะมึงเอ้ย ไม่คีซะด้วย โอเครอดตายครับผม นี่เห็นไหมสบาย ถ้าโดนไม้ตายนะมึงเอ้ย ถือว่าเราโชคดีที่เรารอดมาได้นะครับ งั้นก็ปิดฉากก็เลยแล้วกันนะ เราเสียเวลามากพอแล้วนะครับ ระหว่างนี้คือพยายามเก็บหลอด Dokkan ให้ขึ้นมา ประมาณแบบเกือบครึ่งหลอดก็ได้นะ จริงๆคือหลอด Dokkan อ่ะมันควรเก็บไว้ใช้ตอน phase ที่สามนะครับ จะคุ้มสุดนะครับผม นะ หลอด Dokkan นี่คือควรใช้ใน phase ที่สาม หรือไม่ก็ใช้ใน phase ที่สองก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปใช้เทมยัดเอาตอน phase สามก็ได้ตรงนี้แล้วแต่การเล่น นะครับ แต่แนะนำก็คือเก็บหลอด Dokkan ไว้ใช้ปิดฉาก phase สามดีกว่านะครับ ตรงนี้ นะฮะ ซึ่งก็เทคนิคสำหรับการเก็บหลอด Dokkan นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ ว่าการเก็บหลอด Dokkan เนี่ยมันมีความ ขึ้นเร็วกับขึ้นช้าอยู่ คือเวลาคุณเก็บลูกแก้วอะครับ เวลาคุณเก็บลูกแก้วตามสีของตัวละครเนี่ย หลอด Dokkan มันจะขึ้นเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเก็บลูกแก้วไม่ตรงสีตัวละครเนี่ย หลอด Dokkan จะขึ้นช้าลงนะครับนะ แต่ก่อนอื่นเราไอ้ที่ไปก่อนแล้วกันไม่งั้นตายฮะ ผมใช้เป็นของไอ้ นี่แล้วกันนะฮะ Poison Snake แล้วกัน กัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับฮิวเลือดมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้แบบนี้เหรอ น่าจะโอเคเนาะ อืม เบกต้าแทงช่องแรกไปก่อน ใส่เข้าไปสีแดงแบบนี้ฮะ โอเค อืม เนี่ยครับ อย่างเช่นโนวาเนี่ยเป็นสีเหลืองนะ ถ้าเราเก็บบอลสีเหลืองเนี่ย หลอด Dokkan จะขึ้นมาไวขึ้นนะฮะ ลอง ลองสังเกตตรงหลอด Dokkan นะ มันจะขึ้นมาไวปกตินะฮะ ลองดูนะ ลองเก็บดู ชึบ มันจะขึ้นมาแบบ จึ๊บเลยอ่ะ มันจะขึ้นมาแบบเป็นข้อแบบข้อจึงนึงอ่ะ แต่ถ้ากลับกันเนี่ย Gogeta เป็นสีเขียว ถ้าผมเก็บบอลไม่ตรงสีเขียวเนี่ย มันจะหลอด Dokkan เนี่ย มันจะขึ้นได้ช้ากว่าเมื่อกี้นะ ลองสังเกตดูนะ เออ ผมจะให้ Gogeta เก็บบอลสีม่วงแล้วกัน ดูดิมันจะขึ้นช้าขนาดไหน นี่ครับ เห็นข้อแตกต่างไหม มันมีความขึ้นช้ากับขึ้นเร็วอยู่นะ เห็นไหมเออ นั่นแหละคือสิ่งที่แบบสำคัญในการเก็บหลอด Dokkan เลย นะครับ เอาจริงคือเมื่อกี้ผมไม่ควรเก็บลูกแก้วตามสีนะ ไม่งั้นคือหลอด Dokkan จะขึ้นได้ไวขึ้นนะครับ มันทำให้เราแบบเร่ง speed หลอดขึ้นไปอีกไกลขึ้นไปอีกนะ เออ จริงๆมันควรจะกักไว้ใช้ phase สามดีกว่า ไม่เป็นไรครับ ใช้ไปแล้ว เมื่อกี้เบต้าติดเบิ้ลด้วยฮะ หลบไหม อาจจะปะเฮ้ย จะปะหูหลบสองรอบติดมันเอาเรื่องจริงเว้ย Final Charge Attack เห็นไหมร่างไซยสี่แม่ง cool มากครับ แม่งมีความเท่ของมันอยู่แบบ ไม่มีใครเหมือนได้ คือการเคาน์เตอร์แล้วหลบ เฮ้ย คือการหลบแล้วเคาน์เตอร์สิ พูดผิด เคาน์เตอร์แล้วหลบคืออะไรวะ เออ ก็เหมือนกันเปล่าวะ ไม่แน่เหมือนกัน งง พูดแล้วงง พูดแล้วหลอนแล้วเนี่ย นั่นแหละครับ นะ ถ้าหลบได้ก็ถือว่าดีไป ถือว่าเท่ไปฮะ ถือว่าแบบกำไร แต่ถ้าหลบไม่ได้เนี่ยก็ตายห่านะครับ ประมาณนั้นเลยฮะ Gogeta ติดเบิ้ลด้วยครับ โคตรดี ผมมาโคตรดีนะเนี่ย ทุกการติดเบิ้ลติด critical นี่คือสำคัญจัดๆ บอกเลย เอาล่ะ มา โอเค อย่างที่บอกไปนะครับ เวลา Gogeta สี่สีม่วงโผล่มาเนี่ย ไปแท้งเลยนะครับ นี่ช่องแรกตีมากี่รอบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรอบ ยังไงคือ active ได้ turn หน้าอยู่แล้วนะครับ สบายเลยฮะ turn หน้าจำไว้เลยว่า turn หน้านี่คือ active มาแน่นอน จังหวะนี้ turn นี้คือโนวาฝ่ายตรงข้ามโดน seal ไปอยู่นะครับ เราจะทำการรีบปิดฉากเจ้าโนวามาเลยแล้วกันนะ ภายในไม่กี่ turn ที่จะถึงนี้ ได้เวลาปิดฉากมาแล้วครับผมนะ โอเค ยังไงเดี๋ยวเนี่ย อย่างนี้ละเอาคลิปใส่เข้าไป turn นี้เรามี item อะไรไหม turn นี้คือหมด item ไปแล้วนะครับ เพราะว่า item นี้มันอยู่ได้แค่หนึ่ง turn ไง เออ อย่าลืมนะครับว่า item บาง item เนี่ยมันอยู่ได้แค่หนึ่ง turn ไง อย่างเช่นไอเนี่ยมันอยู่ได้แค่หนึ่ง turn จริงๆนะครับ ก็เราจะใช้ item เพิ่มเติมไหมใน turn นี้ แต่จะว่าไป turn นี้คือเรามี passive ของโอเมก้าอยู่นะครับ debuff เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ น่าจะ น่าจะรอดได้อยู่แหละ ผมว่าเราไม่น่าใช้ item ก็น่าจะ อยู่รอดได้ใช่ไหม ได้แหละครับ เพราะว่าเรามี defense ประมาณหลักแสนนะก็ไหวอยู่ฮะ ไงก็คือมี Gogeta สี่กับ โกคูสี่ปีอยู่มันสามารถเคาน์เตอร์ไม่ตายได้ไง น่าจะไหวอยู่ฮะ โอเค สองล้านเก้านะครับ เตะหน้าเข้าไปแล้วฮะบิ๊กคือบังคามิฮามิฮ่าโคตรเท่บอกเลย อยากได้มาก รอมันกลับมาตอนเวอร์ไวอะไรมั้ง <laughs> ผมเล็งไอ้เจ้านี่อยู่นะ ไอ้เจ้า Gogeta ม่วงเนี่ยโคตรอยากได้เลยว่ะ จริงๆ มันเท่มากเลย ไปโอเมก้าล้านแปด ใส่เข้าไปนะ ระหว่างนี้ก็พยายามเชียร์ให้มันติดเบิ้ลก็ได้นะฮะ ยิ่งเบิ้ลเยอะยิ่งดีนะครับ ทั้งเบิ้ลทั้ง critical นี่คือเอาหมดอะบอกเลย โกสี่ปีสองล้านห้านะครับ อันนี้คือมันเบาเพราะว่ามันลิงก์กับโอเมก้าไง จริงๆมันควรลิงก์กับพวกร่างไซยะสี่แต่ไม่ได้ ติดเบิ้ลนี่แหละ เยี่ยมไปเลยฮะ นี่คือผลดีของการติดเบิ้ลไม้ตายนะครับ ตีแรงเข้าไปใหญ่ฮะ จบไวขึ้นไปอีก อือหือ แต่ไม่ตาย มันไม่ตาย เป็นไม่ได้อย่างไร ทำไมเขาไม่ตายกันเนี่ยฮะ เฮ้ย เจ้านี่มันอึดใช้ได้เนี่ย แม่ง มาครับ เทอร์นี้ก็น่ากลัวเช่นกัน งั้น item วิสแล้วกันนะ ไม่ไหวแล้ว กลัว <laughs> มัน มันมีสิทธิ์ตายได้จริงๆ เพราะว่าตัวบางมีสองตัวครับ จังหวะนี้ไม่ไหวฮะ วิสเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ โอเค ตอนนี้คือน่าจะโอเคแล้วฮะ เราจะให้โนวาเนี่ยตีใส่ตัวสีม่วงไปก่อนนะครับ เพื่อทำการซิลไม้ตายสีม่วงไปก่อน แล้วก็ให้เบต้าสีฟ้า ตีใส่โนวาฝ่ายตรงข้ามสีแดงนะครับ ซึ่งน่าสามารถจัดการมันได้เลยภายใน one shot แล้วก็โกคูสี่ก็ใส่เข้าไปครับ ย้ำเข้าไปเผื่อไม่ตาย จะได้เอาชัวร์ได้นะครับผม นี่แหละครับ คือการวางแผนจัดตำแหน่งนั้นถือว่าลงตัวนะครับ อย่างที่เห็นนะผมให้โนวาไปซิลก่อน นะ จะได้ไม่เป็นปัญหาให้กับโกคูสีด้านหลังนะครับ เพราะโกคูสีเป็นสีเขียวไง เผื่อโดนไม้ตายเข้ามาก็ตายได้ไง เราต้อง save ไว้ก่อนนะ ต้องให้โนวามันไปซิลไม้ตายเจ้า ตัวสีม่วงก่อน นี่แหละครับ คือการวางแผนชั้นเลิศนะฮะ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ ไปสองล้านสาม แต่เป็นสีเขียวดิตีไม่เข้านั่นไง มันตบห้าหมื่นอ้าวหือห้าหมื่น เฮ้ยไม่ไหวจะเคลียร์จริง active แม่งเลย turn นี้นะครับมี super debuff นะครับจาก Gogeta เขียวยี่สิบ โอเมก้าแดงสี่สิบเป็นหกสิบแล้วแล้วก็จากเจ้านี้อีกสี่สิบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มึงตีกูไม่เข้าแล้วเพื่อน <laughs> มึงตีกูไม่เข้าแน่นอนกูบอกเลยตีไงก็ไม่เข้าผมบอกเลยนะตีไม่เข้าครับผมเชื่อสุดใจแม่งตีไม่เข้าจริงๆนะเว้ย ตีไม่เข้า ตียังไงก็ไม่เข้าเออแต่แม้ตายใส่ตัวสีเขียวเข้ามาก็ไม่เข้าหรอกจริงๆ เพราะว่ามัน debuff เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ debuff เอ ที เค หมดเปลือกครับ บอสตีไม่เข้า ไม้ตายเข้ามาก็ไม่เข้าแม่งโคตรโกง ถือว่าเป็น free turn อะไรก็ได้นะไอ turn อย่างเงี้ยแบบ debuff หมดเลยอ่ะ Gogeta สีม่วง Gogeta สีเขียวโอเมก้าแดง แล้วมึงติดเบิ้ลธรรมดาทำไมล่ะมึงติดเบิ้ลไม้ตายอีกครับไอพี่ ฮะไอลิงแดงสีเอ้ย เบิ้ลก็ติดทั้งทีเบิ้ลไม้เบิ้ลไม้ตายก็ไม่ติดเบิ้ลธรรมดาตลอดนะ คอนเซปต์หลักของช่องเรานะครับมา active ก็ใส่ไปเลยนะครับ อย่างที่บอกไปคือยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะใส่เข้าไปเลยนะฮะ มันคือการแบบตีแบบฟรีๆไง free damage อะใส่ไปเถอะคุ้มอยู่แล้วไป ตุ้ม ล้านหนึ่ง ถือว่าสวยงาม แต่ไม่ critical ก็เสียดายหน่อยไม่เป็นไรได้อยู่ โนวาไปแทงไปครับช่องแรกเลยฮะ เราจะให้โนวาซิลไปก่อนอย่างที่บอกไปตอนนั้นนะครับทำแผนเดิมเลย ก็ตามแผนเดิมเลยนะครับ อืมประมาณนี้ฮะ โอ้แบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะตายป่ะวะเนี่ย turn เนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตายหรือเปล่านะ เพราะว่าหลอด Dokkan นี่คือขึ้นมาแบบไม่นั่นแล้ววะ <laughs> ขึ้นมาจดจ่อแล้วครับ ถ้ามันไม่ตายนี่คือปัญหาหลักของเราอะนะโกสี่ฆ่าให้ได้นะโกสี่ critical ได้ไหมอะ ขอร้องล่ะ อยากให้ตีตายไปเลยภายใน turn เดียว turn เนี้ยเนี่ยไม่งั้นนี่คือหลอด Dokkan มันไม่ไหวนะโอ้โหฟัง ฟังคำสั่งเราหมดตลอดเลยว่ะ มันต้องอย่างนี้เพื่อนมันต้องอย่างนี้ลูกรักโกสี่โอ้โห critical ตามแบบพระรองพระเอก critical พระรอง critical ตามต้องอย่างนี้โอ้โหสุดยอดนี่ครับนี่คือการเล่นที่สมบูรณ์แบบนะครับนี่คือการเล่นแบบ perfect เลยทีเดียวเพราะว่าหลอด Dokkan ขึ้นมาถึง phase สามพอดีเป๊ะอือหือ แล้วมันเป็น turn ของ Gogeta สีม่วงได้ไงอะไรจะลงตัวขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้โหดีจริงๆเลยนะก็ไปครับ item ลด เอ ที เค Defense ศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถ combo กับ passive ของโอเมก้าแดงได้นะครับกลายเป็นว่า turn นี้คือ เอ ที เค ศัตรูเนี่ย โดนหักลบ เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวสบาย สบายกูล่ะ <laughs> <laughs> หวานหมูแล้วมึงเอ้ยมาครับก็ใส่เข้าไปเลยฮะ ยังไงคือ turn นี้คือบอสโดนโดน Gogeta สี่ใส่เข้าไปก็น่าจะครึ่งหลอดได้แหละสบายได้เลยครับสบายใจได้เลยคือแบบ หรูเยี่ยมครับ งั้นผมจะใช้ item ป้องกันซ้ำไปแล้วกันเผื่อมันไม่ชัวร์นะครับเป็นของ item นี้แล้วกัน Android Egg เพราะว่าผมกลัวโกคูสี่พูเอาเวอร์โดนตบมาแรงไงก็ เสี่ยงเหมือนกัน อันนี้คือผมเอาโคตร safe นะอันนี้คือผมโคตร safe เลยคือ safe จัดๆไง ไม่งั้นมันอาจจะตายได้เรา safe ไว้ก่อนนะครับ แต่ไงก็คือเราน่าสามารถชนะได้มั้งเพราะว่าตอนนี้เรามาแบบ มาแบบมาดีมากอะ่ะ คือ Gogeta สี่สีม่วงเนี่ยไม่ตายแบบหลอดโลกครั้งได้ไง ยังไงคือตั้งประมาณครึ่งหลอดได้เหรอวะ แม่งกด fail สองทีมันแต่พูดมากไอเวน ชิบหาย <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็โอเค กด fail ไปสองทีแม่งเอ้ย เอาละฮะ เอาจริงเมื่อกี้ไม่ต้องใช้เทมก็ได้นะแต่ผมผมเอาชัวร์แบบเอาชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง ไม่รู้บางทีมันอาจจะไม่ตายเข้ามาใส่โกสี่ฟูลเวอร์สองทีติดก็ได้นะฮะใครจะไปรู้ล่ะเนาะเออ เผื่อไม่หลบอย่างเงี้ยมันโดนไม่ตายเข้ามาดอกละสองแสนก็ตายได้ไง แต่ไม่น่ามันโดนหักลบ เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่หว่าผมไม่น่าใช้เลย <laughs> ผมใช้ทำไมวะ เฮ้ยนั่นน่ะสิ มันจะกลายว่ามันสำคัญในตอนท้ายๆของเกมมากกว่าเนี่ยผมใช้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าฆ่าไม่ตายภายในไม่กี่ turn นี่คือมันจะลำบากเอาตอนนั้นเอานะ น่าจะไหวอยู่แล้วครับตรงนี้นะครับน่าจะโอเคอยู่ซิลใส่โอเมก้าดีไหม ผมว่าโอเมก้ามันไม่ได้อะซิลใส่โนวาดีกว่าครับ จะได้ไม่เป็นปัญหาของโนวาฝั่งเรา นะครับแล้วก็ย้ำใส่โนวาเข้าไปเลยฮะน่าจะตายอยู่ฮะ ภายใน turn นี้จะตายอยู่ ส่วน Gogeta เขียวก็ย้ำใส่โอเมก้านะครับ จังหวะนี้คือพยายามให้ตัวละครฝ่ายเราอะ อย่าไปตีใส่ตัวละครที่เราแพ้ทางธาตุนะมันจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับก็ ใส่ตัวละครที่เราชนะทางธาตุดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่านะฮะ โอเค ไปครับโนวา โนวาจับโนวาด้วยกันเอง <laughs> มึงคือใครวะเนี่ยมึงเป็นใครกันแน่เนี่ยโนวา ไหนตัวจริงกันแน่วะเนี่ย ติดเบิ้ลครับ กอดรอบสองติดใจหรือไงไปซิลรอบสองฮะ โนวาติดซิลไปอีกครับสบาย โอเค น่าจะโอเคอยู่นะจังหวะแบบนี้น่าจะไหวอยู่นะ แต่ว่า turn หน้าก็หมด item แล้วนะครับ turn หน้าต้องเติม item ต่อนะ ใช่ turn หน้าต้องยัด item เพิ่มเติมต่อนะครับ หลบไหมเนี่ย หลบปะเนี่ยเอ้ย อ้าวข้อไม่เข้า <laughs> ตกใจทำไมมันตีไม่เข้าโอ้โห นะ โดน item แล้วก็โดน debuff จากไอ้นั่นไง debuff จาก item แล้วก็ debuff จาก Gogeta ด้วยสบายจัดๆบอกเลย นะฮะ โอเคตี critical ด้วยไอ้เจ้า Gogeta สีเขียว สบายครับโอเค มา ไปครับ เหมือนเดิมครับ combo เดิม combo สุดเด็ดまったくお前にはがっかりしたぜ。もうちょっとやるかと思ったのによ。ตูม ตี buff ไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ งั้นก็ turn นี้สบายใจได้เนี่ยใส่เข้าไปฮะ แบบนี้ผมจะให้ turn นี้ผมจะให้ Gogeta สี่ตีใส่โอเมก้าแล้วก็ให้สองตัวหลังตีใส่โนวาไปนะครับ ตามแผนเลยนะฮะ เพราะผมคิดว่า Gogeta สี่ตีใส่โนวาไม่คุ้มเท่าไหร่นะ เนี่ย damage สี่ล้านหนึ่งเราไปตีสู้ใส่โอเมก้าดีกว่า จะได้รีบฆ่าได้ตายไวขึ้นไปอีกนะครับ เพราะยังไงคือสีฟ้าในทีมเรามีเยอะอยู่แล้วไง ทั้ง แอล อาร์ สี่ บี แล้วก็ B มึงเบิ้ลธรรมดาทุกรอบ มึงเป็นเหี้ยอะไรครับไอสัตว์ กูด่ามึงหน่อยดิ มึงติดเบิ้ลมึงช่วยติดเบิ้ลไม้ตายได้ปะ ในคลิปนี้คือไม่เคยเห็น Gogeta เพื่อนเบิ้ลไม้ตายเลยว่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับกู คำสาปโบราณนี่ไงเนี่ยฮะคำสาป Dokkanbattle เหรอ กูโดนคำสาปปะเนี่ย ไม่รู้ ตลอดอะ สามสี่รอบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ก็ไม่อยากจะบ่นหรอกแต่แม่งขัดใจว่ะ เป็นไรวะ เฮ้ย ผีหลอกเหรอ งง ไปครับ ตายปะเนี่ย ไม่ตายเหลือนิดเดียวอีกแล้วโนวากู คนตายก็ไม่ตาย รอดได้ยังไงกัน มึงไม่ตายใช่ไหมได้ กูจะสั่งเสียมึงเอง ไป <laughs> ไปตายดีนะเพื่อน ลาก่อนนะ ไปครับ โกคูสี่ปิดฉากให้โนวาไปสู่สุคติแล้วกันนะฮะ ตาย ตูมล้านแปดโคตรแรง แล้วก็ item ไปเลยครับผมเพื่อเป็นการชัวร์ในการอยู่รอดนะครับ เอาจริงคือใช้ทับไปเลยนะครับ ไม่งั้นบางทีอาจจะตายได้ก็จริง ไม่ดิ ต้องงี้ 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 ให้โนวาไปซิลไปก่อนช่องแรกนะครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ให้สี่ปีไปตีเลยครับ แบบนี้ฮะ เฮ้ย ได้อยู่ แต่เอาชัวร์ใช้ทับไปเลยนะครับ เอาชัวร์ใช้ทับไปเลย ยังไงคือ turn หน้าเราฆ่ามันตายก่อนนั่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทับไปเลยนะฮะ ไหวอยู่แล้วฮะ ทับไปเลย อันนี้คือการเล่นแบบเอาชัวร์มากๆนะ คือโคตรเอาชัวร์เลย ไม่ผ่านนี่คือแม่งเกมแม่งโกงแล้วอย่างเงี้ย เออ ยังไงคือผ่านแล้วจังหวะนี้นะครับ ผ่านแล้วนะครับ นะผ่านแล้ว ถ้าคุณจัดเล่นดีๆยังไงมันก็ผ่านได้แหละ อย่างที่เห็นนะมันทีมอย่างนี้ก็เล่นผ่านได้ไง เพราะว่า เป็นทีมแห่งการ debuff เนอะทีมของ Shadow Dragon เนี่ย มันตัวละครสาย หากลบ เอ ที เค เนี่ยมีเยอะมากๆเลย ตั้งแต่ Gogeta เขียวตัวเก่า โอเมก้าแดงสุดโกง โอเมก้าเหลืองเนี่ย ก็สามารถลบ เอ ที เค Defense ได้ แต่ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ แบบหล่อเท่เลยทีเดียว ไปปิดฉากได้ไหม เรียบร้อยครับผม ปิดฉากด้วยฝีมือของ Gogeta สีนั่นเองโคตรเท่บอกเลยนะ คือบอกเลยว่าด่านนี้นะครับ เอ็ม วี พี ก็คือเป็นของ Gogeta สี่กับโอเมก้าแดงไงนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่หลักคือมัน ช่วยกันทั้งทีมอยู่แล้วนะคือหลักๆคือมันเก่งทั้งทีมแบบมันพอแบบพยุงทีมไปได้กันทั้งหมดเลยคือทีมเวิร์กไงนี่แหละคือพลังของทีมเวิร์กนะครับมันช่วยกันทั้งทีมอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆคือเด่นๆเลยนะจะเป็นที่ Gogeta เพื่อนนะครับแม่ง the แบกเลยทั้งเรื่อง damage เรื่องการ tank เรื่องการ debuff เอ ที เค ศัตรูเนี่ย สูงมากๆนะครับอย่างที่เห็นในคลิปแบบมีอยู่ turn นึงอ่ะ debuff เอ ที เค แบบรัวๆเลยอ่ะ <laughs> บอสตีไม่เข้านะครับคือโคตรโกงทีมนี้นะครับนั่นแหละก็อย่างที่เห็นว่าทีมนี้ก็สามารถเล่นผ่านได้ก็อย่างน้อยก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะสามารถช่วยคนที่ยังไม่ได้ผ่านด่านเนี่ยให้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นกว่าแต่เดิมแล้วกันนะครับหวังว่าสักคนก็ได้ในคลิปเนี้ยใครก็ได้สักคนนึงอ่ะเออในคลิปนี้ก็ถือว่าผมก็ภูมิใจแล้วนะครับผมก็นั่นแหละครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ไว้แล้วกันนะครับผมถ้ามีคำถามอยากถามแล้วก็มาสอบถามไปตลอดเลยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมไปละ เว่ <laughs> พูดโคตรมากเลยแสบคอชิบหาย